สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะพี่น้อง พ้อกันกับแม่น้องเนเน่น้องโนว่า channel มาม่าจ้ะพี่น้องค่ะ ต้มมาม่า <laughs> มื้อนี้กินต้มมาม่าเด้อจ้ะ ง่ายๆ เด้อค่ะพี่น้องเอ้ย แดด แดดดีคัก เบิ่งแถเบิ่งแดดพี่น้อง พุ้นนะ เห็นบ่ แดดดีขนาด แดดจ้ามากเลย <laughs> เขาเจียบ้านพี่น้องเอ้ย เขาทำบ้านเสียงดังขนาด เสียงเจียดังขนาด แสบหู พ่อเนเน่ก็นอนอยู่บาดนี้ สูนซะน้อ ได้นอนบ่น้อ <laughs> ข้างบ้านพอดีเลยจ้า สูนให้เขาซะน้อ คำแพงข่อย เดี๋ยวนะคะพี่น้องค่ะ ทำงานกันค่ะ <laughs> งานเยอะ งานหลาย งานราษฎร์งานหลวง กินมาม่าดีกว่า สาวน้อยกะ ไฟว่ะพี่น้อง บ่มีหม่องดีแล้ว มามากินหมูปิ้ง หมูปิ้ง <laughs> ข้าวตกใส่มาม่า ข้าวเหนียวตกใส่มาม่าพี่น้อง วันนี้หลานสาวก็กลับบ้าน 3 วันว่าซั่น ยายของอันแฟนเสีย ยายของผัวเสีย <laughs> งานเราโทรมาหาน้ามื้อเช้านี่ สิกลับน่าน 3 มื้อเด้อน้าว่าซั่น ยายอนุเสียว่าซะ อร่อยอยู่นะ ทำงานก่อนค่ะ ทำงานในช่องดำค่ะพี่น้อง ทำงานใน ตต.
มาม่ากะแช่ถิ่มไว้จนลืมพี่น้องเอ้ย ลวกไว้จนลืม จนเส้นอืด ว่าเอาน้ำให้แม่หน่อยได้ไหมคะ อาจ๋า ว่า เอาน้ำให้หน่อยได้ไหมคะ อะไรแม่พะนะ แสงสีเสียงบ่ได้เลยเด้อพี่น้องเอ้ย ภาพไม่ได้เลยเนาะ จักสิไปถ่ายหม่องใดล่ะ <laughs> ว้าว เก่งมากๆ นะ เอามา
เก่ง
อ๋อ มาก เก่งที่สุดเลย เอามาใกล้ๆ แม่แล้ว สวัสดี
แม่ หนูดูผี
สวัสดีค่ะพี่น้องก่อน สวัสดีค่ะพี่น้อง
หนูดูผี
ว้าย หนูไม่กลัวเหรอ
ไม่กลัว
หนูเก่งที่สุด อ่ะ สวัสดีค่ะกันเลย
สวัสดีค่ะ
หนูดูผีกันนะคะ
ให้เจอหนูที่ผีกัน
<laughs> ระวังล้ม แล่นไปละ แม่ดูผีเขาว่ะ เบิ่งโครงกระดูก ดูการ์ตูนโครงกระดูก ซักผ้าห่มผ้านวมใส่แดดด้วยนะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็เหนียวอีหลี เหนียวจนว่าติดมือเอาโลด <laughs> เอาข้าวเย็นมาอุ่นเด้นั่นเนาะ กล้องก็บ้าๆ บูบๆ อันแนวใดบุ มาม่าสไตล์เรา มื้อเวียกงานหลายกะขี้คร้านเด้เนาะพี่น้อง กินง่ายๆ ก็แซ่บ อร่อยอะ อร่อยอยู่นะ โอ้ มื้อนี้กินข้าวสาย จนว่า 10 โมงครึ่งเลยพี่น้อง แซ่บอยู่นะ ผ้านวมกะซ้าๆ เด้ เครื่องก็ได้ ซักบักโดนละ ซักตั้งนาน <laughs> อิ่มแล้วเด้พี่น้องบาดนี้ อิ่มแล้ว บ่อิ่มก็จักจะว่าจั่งใดแล้วเนาะ มาม่าสองห่อ อืดอึงลึง กินโพดกินโพ ซดน้ำอร่อย ไปแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ บ๊ายบาย ฝากเป็นกำลังใจให้แม่แน่เด้อจ้า